หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องสมัครเป็นสมาชิกบริษัทแปรรูปแพะอีสาน มาดูกันเลย บริษัทแปรรูปแพะอีสานจัดตั้งขึ้นจากเงินทุนของเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ ดังนั้น สมาชิกที่เป็นผู้ถือหุ้นจึงเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของบริษัท ทางบริษัทมีกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนสำหรับสมาชิกทุกท่านเพื่อนำไปต่อยอด แต่สำหรับสมาชิกที่เป็นผู้ถือหุ้นจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าสมาชิกสมทบและเกษตรกรทั่วไป หนึ่ง ขายแพะขุนในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไป สอง ให้ความรู้และคำปรึกษาสำหรับนำไปพัฒนาต่อยอดเหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัว สาม มีร้านค้าให้วางจำหน่ายสินค้าฟรีบน ไลน์ My Shop สามารถเข้าถึงลูกค้าที่ต้องการสินค้าได้โดยตรง สี่ ได้รับเงินปันผลจากการถือหุ้นทุกปีตั้งแต่ปีที่สามขึ้นไป และ ห้า ได้กำไรจากการขายหุ้นให้กับสมาชิกท่านอื่น เมื่อท่านไม่ต้องการถือหุ้นแล้ว สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมต้องการสมัครเป็นสมาชิก สามารถติดต่อได้ที่ Facebook อัคเนย์ฟาร์มไลน์หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย